นี่ อันนี้บาร์บาร์มาบ่อยมากเลย รีวิวหน่อยสิครับบาร์
เอารีวิวเปิดฟังรีวิว
อ่า รีวิวหน่อยเป็น
ไปสูงค่าไปสูงก็ค่ะเนาะ
อ๋อขออ้ายคืออย่างหนุ่มบ้านนอกนี่กะ
วีซ่าเสียมขอบค่า อ่าตีตั้งวงแหวนรอบสองค่ะเนาะมา
อืมใช่ครับที่โคดอยครับผม
ต่อวีซ่าลายแบบนี้ทำงานค่ะตั้งแต่เมื่อได้ตั้งมาผูกสองวันนะครับมีโปรดีรีแจกวันพี่น้องใต้ค่ะรับประกันได้ล้นกล้องค่ะเนาะแน่นอนค่ะติดต่อได้มาใคร
ฮัลโหลค่ะฮัลโหลค่ะพี่บุฟเฟ่
จิ้มลิงก์หน้า TikTok ได้เลยค่ะนะหมายสูงค่ะ
แหมรีวิวอ่าอันนี้มาครั้งแรกเลยเหรอครับ หรือว่ามาสองรอบละสองรอบละ
มา สองรอบแล้วครับ
ลงหนึ่งค่ะลงหนึ่งเท่านั้น
แนะนำมาต่อ
ครับเห็นว่าโปรวันที่
เยี่ยมเลย
นะคะ
สองสามจัดโปรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกมากนะ
ครับ อ่าครับผม
อ่าลดได้เยอะเลยป่ะ
ขอบคุณนะครับที่เห็นใจแรงงานนะครับเนาะ
อ๋อเขา
ใช่เลย
เพราะว่า
ปิดแล้ว
ครับผม
ค่าใช้จ่ายสูงนะครับ
เหรอคะ
จริงครับจริง
ครับ ขอบคุณครับผม
ครับผม โอเค อันนี้เป็นรีวิวนะฮะ
อันนี้อันนี้ อันนี้ครั้งแรกเข้ามาด้วยกัน
มาด้วยกัน
ครั้งแรก
ครับผมอันนี้ผม
มาด้วยกัน
ทุกทีไปที่อื่น
ชวนมา
ราคาเป็นไงฮะ
ถ้าอย่างนั้นน่าจะเป็นอัปเดตแล้วมั้งคะพี่เกษตรอุ้ยถ้าแบบนั้นก็ดีเลย
เออราคาก็แบบ พอๆกันนะครับ
ใช่
เอาเหรอ
ครับ
อ๋อพอๆกันนะ
ปกติ ค่าธรรมเนียมจ่ายเท่าไหร่คะ
ของกิโล
โอเคครับ
อ่างี้ก็ดีเลยที่แรก.
กิโลนึง